ระยะนี้ยิงถึงผู้ชมมีตายนะผู้ชมครับ
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กทาวเกรนด้วยกันนะครับเมลผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กิจกรรมเยี่ยมชมวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาเลยผู้ชมครับหลายคนรอกันเยอะผู้ชมเมื่อวานผมลงคลิปเมื่อวานมีคนเม้นบอกผู้ชมว่ารอซองชาร์จผู้ชมวันนี้มาแล้วผู้ชมเอาซองชาร์จนะผู้ชมครับเราก็จะไปดูกันว่า stat มันดีไหมแล้วก็มันน่าสุ่มไหมผู้ชมครับเทียบกับ กระบอกที่เคยมี skin เข้ามาแล้วผู้ชมมันมี skin เข้ามานะแต่เป็นกล่องสุ่มผู้ชมครับเราจะมาเทียบกันว่าระหว่าง skin กล่องสุ่มกับ skin นี้อันไหนดีกว่ากันแล้วผมจะมาวิเคราะห์ให้นะผู้ชมครับโอเคไปดูคลิปกันเลย โอเคผู้ชมครับเดี๋ยวขอดูกันได้อะไรบ้างนะอ๋อเสียงกันสูง โอ้เย่เอาลืมเปิดเสียง โอเคผู้ชมก็ไปดูที่ Lucky Royale ผู้ชมโอ้โหเสียงดังมาก โอเคผู้ชมนี่ครับร้านค้าโมโคผู้ชมครับก็นี่เลยผู้ชมครับเลือกปืนได้ผู้ชมก็มีปืนถาวรหลากหลายมากมายผู้ชมครับก็มีตัวนี้ด้วยมีตัวนี้ด้วยแน่นอนว่าหลายคนต้องเลือกซองชาร์จอยู่แล้วผู้ชมผมก็จะเลือกเป็นซองชาร์จนะผู้ชมนี่เป็น โอ้โห skin ซองชาร์จผู้ชมมีไฟด้วยผู้ชมครับก็ ระยะ2นะผู้ชมความเร็วในการ reload 1ระยะ2นี่คือแบบยิงไกลขึ้นผู้ชมเพราะปกติเวลาเราชาร์จเราต้องรอให้คู่ต่อสู้เข้าใกล้อะเราถึงจะยิงนะผู้ชมเพราะไม่งั้นยิงไม่ค่อยร่วงผู้ชมครับเพราะว่าระยะมันไกลอันนี้บวกระยะ2ผู้ชมครับแน่นอนว่า ต่อให้อยู่ไกลก็อาจจะไม่มีผลแล้วผู้ชมต่อไป <laughs> แล้วก็ได้เป็นตัวนี้ผู้ชมครับ ลูซี่ผู้ชมครับก็ magazine 1ผู้ชมแม่นยำ1ครับลดความเร็วในการเคลื่อนที่ผู้ชมครับก็ น่าสนใจผู้ชมครับก็เลือกไป2ตัวนี้แล้วกันผู้ชมก็เลือก2ตัวนี้แล้วกดยืนยันไป ปรับเรียบร้อยผู้ชมครับปรับไปเรียบผู้ชมครับได้มาแล้วผู้ชมก็เป็น2กระบอกนี้ผู้ชมครับก็คือเป็นของที่ผมเลือกผู้ชมโอเคมาวิเคราะห์กันก่อนดีกว่าผู้ชมก่อนจะไปสุ่มกันว่า ตัวเนี้ยระยะ2ความเร็วในการ reload 1ลดความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยโอเคไหมผู้ชม อ่ะให้ผมตอบผู้ชมในมุมมองผมนะจากคนที่เคยเล่นนะผู้ชมก็1เลยระยะ2เนี่ย โกงผู้ชมเพราะว่าปืนเนี่ยปกติถ้าเกิดไม่ชาร์จใกล้อ่ะบางทีมันยิงไม่ตายจริงๆผู้ชมถ้าเกิดเราชาร์จแบบ และยิงระยะไกลอ่ะคือไม่ตายผู้ชมเพราะเป้ามันส่ายนะผู้ชมครับส่วนใหญ่จะแบบชาร์จแล้วรอดักรอให้ศัตรูเข้ามาใกล้แล้วเราถึงจะลั่นไกลนะผู้ชมครับซึ่งพอได้ระยะ2มามันลั่นไกลได้ไกลขึ้นคือมันยิงไกลผู้ชมได้ระยะ SPAS มาผู้ชมครับปกติมันจะยิงระยะอยู่ที่ระยะของ พวกซองเก่าผู้ชมครับแต่เกิดเราว่ามีระยะ2เนี้ยระยะมันจะได้ไกลเท่า SPAS ผู้ชมถ้าเกิดใครเล่น SPAS ผู้ชมก็จะรู้ผู้ชมว่าระยะมันไกลขึ้นนิดนึงผู้ชมครับก็ ไม่ถือว่านิดมากผู้ชมก็โอเคผู้ชมครับแล้วก็ความเร็วในการ reload คือปืนกระบอกนี้เป็นปืนที่ reload กระสุนช้ามากผู้ชม ก็อาจจะไม่ช้าเท่าซองเก่าผู้ชมครับแต่ว่าก็ถือว่าช้าอยู่ได้ reload 1มาก็น่าจะเร็วขึ้นผู้ชมมันน่าจะเร็วขึ้นมากผู้ชมครับก็ แต่ว่าถ้าเทียบกับ skin ที่เคยมีอยู่แล้วล่ะว่าอันไหนดีกว่ากันผู้ชมเดี๋ยวลองไปเทียบกับ skin ก่อนนะครับผู้ชม มันเคยมี skin เข้ามา skin หนึ่งนี่ตัวนี้คุณผู้ชม ตัวนี้ระยะ1ความเร็วในการ reload 1ลดแม่นยำโอเคคุณผู้ชมไม่ต้องเทียบครับตัวนี้ทิ้งไปเลยครับ ระยะ1ความเร็วในการ reload 1ไอ้เมื่อกี้ระยะ2 reload 2 reload 1แล้วก็อันนี้ลดแม่นยำคุณผู้ชมอันเมื่อกี้แค่ลดความเร็วในการเคลื่อนที่คือถ้าลดแม่นยำปุ๊บคือมันทำให้เป้าส่ายทันทีเลยคือแบบ กระบอกนี้ดีสุดคุณผู้ชมว่าตอนเนี้ยคือณตอนนี้คุณผู้ชมกระบอกนี้ถือว่าดีที่สุด skin นี้ดีที่สุดคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราก็ จะมาทำการสุ่มกันคุณผู้ชมว่ามันจะออกไหมคุณผู้ชมมันจะหมดกี่เพชรคุณผู้ชมมาดูก่อน นี่คุณผู้ชมว่าสูงสุดถึง800กว่าเพชรเลยเนี่ย มาคุณผู้ชมครับเราจะมาดูกัน โอเคเดี๋ยวผมจะมาให้ดูคุณผู้ชมว่าหมดกี่เพชรถามว่าพี่เอาหมดตู้ไหมครับพี่แน่นอนว่าพี่ต้องเอาอยู่แล้วมันเป็นปืนคุณผู้ชมมันมีประโยชน์นะครับ ก็9บวก99บวก299บวก399บวก499บวก899หมดตู้ 2,204 เพชรคุณผู้ชมครับก็ สำหรับใครอยากได้ปืนนี้เตรียมมาเลยคุณผู้ชมครับ 2,204 เพชรคุณผู้ชมหมดตู้คุณผู้ชมแต่ว่าถ้าเกิดเราสุ่มไม่หมดตู้จะเหลือเท่าไหร่ก็รู้กันอีกทีนะคุณผู้ชมครับมาดูกันก่อนดีกว่าคือมันจะหนักตอนรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายมัน800 เอ้ย899เพชรคุณผู้ชมรอบสุดท้ายนี่คือหนักสุดถ้าเกิดแบบว่าคือสุ่มได้ก่อนรอบสุดท้ายเนี่ยถือว่าเรากำไรคุณผู้ชมครับโอเค มาดูกันดีกว่าว่าผมจะหมด 1,305 เพชรหรือจะหมด 2,400 เอ้ย 2,204 เพชรคุณผู้ชมครับโอเคไปสุ่มกัน ครั้งแรกจากตรงนี้จัดไปคุณผู้ชม เรียบร้อยคุณผู้ชมครับล็อกไปแล้วคุณผู้ชม ต่อไป99เพชร ไม่ต้องสืบคุณผู้ชมครับล็อกแน่นอนต่อไป299เพชร โอ้โห ต่อไปผมออกสไนด์คุณผู้ชม 399นั่นไงมันล็อกแล้วคุณผู้ชมเกือบมันไม่ได้แบบวิ่งแบบตามรอบเลยคุณผู้ชมเกือบ ประเด็นคือตอนนี้แหละคุณผู้ชมมันจะออกอะไรคุณผู้ชมเราจะเสียแค่ 1,300 หรือจะเสีย 2,200 คุณผู้ชมครับมา ตัดสินที่รอบนี้คุณผู้ชมครับ นั่นไง สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย 2,400 โอ้พระเจ้าเรียบร้อยหมดตู้ไปดิ นี่คุณผู้ชมหมดตู้คุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมกิจกรรมนี้อยู่7วันนะครับถ้าสงสัยว่าอยู่ตั้งแต่วันไหนถึงวันที่ไหนอยู่ตั้งแต่วันที่15จนถึงวันที่21คุณผู้ชมครับก็สามารถจะมาลองสุ่มกันได้คุณผู้ชมครับ15ถึง21นะคุณผู้ชมเราก็จะไปทำการ ปิดนี่ก่อนโอเค เราก็จะไปทำการลองคุณผู้ชม สำหรับตัวนี้อันนี้ damage 1แม่นยำ2อันนี้แม่นยำ1 magazine 1ลดความเร็วในการ reload ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ใช้ตัวนี้ดีกว่าคุณผู้ชมมี damage นี่ผู้ชมครับก็ได้ skin มาแล้วผู้ชมครับเป็น skin ถาวรผู้ชมสวมใส่ไปผู้ชมครับโอเค แล้วเดี๋ยวผมจะไปลองในโซนฟรีสไตล์ให้ดูผู้ชมครับ เราต้องไปป่วนคนในโซนผู้ชม ไม่รู้จะมีคนเล่นด้วยหรือเปล่าผู้ชมครับเล่นในคอมเนี่ย เฮ้ย โอ้โหเสียงชักดาบมาแล้วผู้ชมครับ สงสัยกินแล้วไม่จ่าย ผมยังไม่ได้เปลี่ยนหมัดนะ นี่ผู้ชม ก็คือดูระยะ เนี่ยผู้ชม จากเมื่อก่อนมันจะยิงได้ว่าคือถ้าจะยิงคนอะในแบบหวังผลผู้ชมอย่ารี status ให้ดูก่อน เอาสัก2แล้วกันหมวก2ผู้ชมครับนี่ รี ถ้าเมื่อก่อนเราจะยิงระยะหวังผลเราจะยิงอยู่ประมาณนี้ผู้ชมก็คือแบบระยะใกล้ๆ เนี่ยคือระยะหวังผลผู้ชมครับมันจะเข้าอยู่ที่192ผู้ชมครับนี่คือลำตัวผู้ชมระยะหวังผลผู้ชมครับนี่คือระยะหวังผลเมื่อก่อนนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือแบบ พอมีระยะ2มาผู้ชมครับนี่ออกมาห่างหน่อย144กับ120เจาะเกาะ120ผู้ชมก็คือว่า damage มันได้ผู้ชม คือเมื่อก่อนอะต้องยิงระยะนี้เลยใช่ไหมผู้ชม เนี่ยเมื่อก่อนต้องยิงระยะนี้เดี๋ยวนี้คือยิงระยะนี้ได้ผู้ชม เนี่ยคือระยะของสเปซผู้ชมครับเป็นไง เนี่ย คือไม่ต้องเข้าใกล้ผู้ชมเดี๋ยวนี้คือซองเนี้ยยิงได้เป็นซองควงผู้ชม เป็นไงผู้ชมครับคือ ดูระยะนี่คือระยะสเปซที่ผมบอกผู้ชมครับแต่ห่างออกมาหน่อยก็ได้ เนี่ยผู้ชมห่างมาหน่อยก็ยังโดนผู้ชมอ่ะห่างมาอีก อันนี้จะโดนแค่2นัดแล้วผู้ชม3นัดเนี่ยก็ยังโดนอยู่บ้างผู้ชมครับ แต่ damage เริ่มลดผู้ชมครับดูระยะนี้ยิงได้ผู้ชม นี่คือประสิทธิภาพของซองใหม่ ดูระยะ โอเคผู้ชมครับไม่ต้องเล่นแล้วครับซองอื่นนะครับดู ระยะนี้ยิงถึงผู้ชมดู ระยะนี้ยิงถึงผู้ชมมีตายนะผู้ชมครับ แล้วดูความเร็วในการยิงคือระยะนี้ยิงถึงมีตายผู้ชมเดี๋ยวไปป่วนคนอ่ะ มีตายผู้ชมถ้าโดนระยะเนี้ย เอ้า ระยะนี้ไกลเกินไป เกิดยังไง เรียบร้อยครับจังหวะนี้ เอาว่ะโดนงัดหงายท้องเลย <laughs> โอเคคุณผู้ชมครับก็ถือว่าโอเคคุณผู้ชมครับคนนี้น่าจะเป็นสายว่างัดหัวคุณผู้ชมมาหัดเล่นอยู่คุณผู้ชมโอเค มาก็ถือว่าโอเคคุณผู้ชมคือระยะไกลได้คุณผู้ชมอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าปืนตัวเนี้ยใครที่ถนัดเล่นอยู่แล้วคุณผู้ชมครับคือมันโกงกว่าเดิมคุณผู้ชมครับตัวเนี้ยได้ระยะไม่ต้องแบบว่ารอศัตรูเข้ามาใกล้เลยคุณผู้ชมเราสามารถยิงระยะไกลได้เลยคือแบบโกงมากคุณผู้ชมเอาเป็น skin ที่โกงคือปกติคนแบบโอ้ nerf ปืนนี้ที nerf ปืนนี้ทีตอนนี้คือแบบไม่ คือแบบยิ่งกว่า nerf อีกคุณผู้ชมก็คือแบบมันรุนแรงมากคุณผู้ชมระยะใกล้ก็รุนแรงระยะไกลก็ยิงได้คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็ ระวังตัวนะครับใครที่ไม่มีปืนนี้ก็ หัดเล่นซะนะครับไม่งั้นซวยแน่ๆโอเคคุณผู้ชมไปแล้วเจอใหม่คลิปหน้าคุณผู้ชม แต่มันโกงจริง <laughs> นะครับโกงมากยอมรับนะครับโอเคไปแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับ